ฮัลโหล สวัสดีค่ะโอเคคุณสุขอโทษนะคะเมื่อกี้วีโอมันตัด มาถักไปต่อเนาะ เมื่อกี้วีโอตัด คุณสุก็เพิ่งเห็นว่ามันตัดนะแล้วก็ไม่มีอะไร เพราะว่ามันก็ยังไม่ถึงฝั่งนู้นก็ถือว่าตัดวีโอไป นะคะ อีกตรงไหนนะคะ 1 2 3 4เดี๋ยวเราก็ แต่ก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่ามันก็ ไม่ได้มีสาระอะไรก็แค่ถักตามลายเฉยๆนะคะ ถึงแล้วนะคะ โอเคมา สองเสาทำให้เป็นสามเสา นะคะ นี่คือถึง marker แล้วนะคะ ถึงใต้รักแร้อีกฝั่งหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเราก็จะข้ามไปนะคะ โซ่ห้าก่อนนะคะ1 2 3 4 5นะคะ ก็เสร็จแล้วเอกนะ นี่ก่อนนะ เพราะฝั่งนี้เราเอก ฝั่งนี้เราเอก นะคะ ฝั่งนี้เราก็ต้องเอกนะคะ เนาะ เอกเสร็จแล้วเราก็ทำห่วงค่ะ เดี๋ยวโซ่ห้าก่อนนะคะ โซ่ห้า เสร็จแล้วก็ อีกโซ่สามนะคะแล้วเราก็วกมานะคะ วกมาเพื่อให้ได้ห่วงนะคะ ค่ะ ให้มันเหมือนกันนะคะ กับฝั่งนั้นนะคะ1 2 3 3แล้วก็4นะคะ4แล้วก็5 5แล้วก็6 6แล้วก็7 1 2 3 4 5 6 7แล้วก็โซ่5โซ่5นะคะ แล้วก็มาเนี่ย ตรงนี้ แล้วก็นับมา ทำให้มันถูกลิงถูกลายหน่อยนะคะ ลงตรงนี้ ล็อก นี่ก็โซ่5มา x แล้วก็โซ่5แล้วก็ทำห่วง7ห่วงแล้วก็โซ่5แล้วก็มา x ตรงนี้ตรงที่เราทำขาไว้นะคะขาก็จะอยู่ตรงนี้ นะคะขาก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ มาอันนี้ก็จะเป็นแขน นะคะอันนี้ก็จะเป็นแขนแขนเดี๋ยวเราก็เก็บเข้าอีกทีหนึ่งนะคะตอนนี้เสร็จแล้วเราก็มา adopt มาจุดเริ่มต้นนะคะ adopt มาจุดเริ่มต้น เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยว adopt ไปก่อน จากนั้นเราก็จะไม่ เพราะว่าถ้าเราจบแล้วคือเราต้องขยับเขา คือจะไปขึ้นโซ่อะไรนะคะ ขยับให้มาอยู่ตรง ขยับให้มาอยู่ตรงนี้ค่ะ ขยับให้มันอยู่ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ ขึ้น ห่วงเนี่ย ขึ้นเป็น3เสารวบตอนนี้รวบนะคะ ตอนนี้รวบเพราะว่า เมื่อกี้เราไม่รวบใช่ไหม อันนี้เราไม่รวบเนี่ยนี่เราไม่รวบตอนนี้เราต้องรวบนะคะ มันก็จะสลับกันประมาณนี้นะคะ ไปอย่างนี้นะคะ โซ่3โซ่ระหว่างลายก็จะเป็นโซ่3นะคะ โซ่5 2เสาแยก ก็คือเป็นลายถัดมาแค่นั้นเองอันนี้คือจุดเริ่มต้นอันนี้คือจุดเริ่มต้นถ้าเพื่อนกลัวลืมนะคะแล้วก็เอา marker นะ กลัว เอา marker นี้มาใส่ตรงจุดเริ่มต้น นะคะใส่ไว้อย่างเงี้ยเนาะ เวลาเรามาเราก็จะจบที่ตรงนี้เนาะ ตอนนี้ก็ไม่ตอนนี้คุณสุก็ไม่อัดแล้วนะคะ ว่าเชื่อมแล้วเนาะ คุณสุจะอัดว่า ถักไปฝั่งโน้นอะ แล้วเราจะ ทำแบบไหนเมื่อถึงห่วงที่เรา ทำไว้7ห่วงนะคะ เราก็ถักไปเนาะ ถักไปแล้วก็เราก็ไปเจอกันที่ห่วงฝั่งโน้นใช่ไหม ใต้รักแร้ฝั่งโน้นเนาะที่เราทำห่วงไว้เนาะ ตรงนี้รวบลืม จำไม่ได้ว่าถึงดอกสุดท้ายแล้ว ถึงดอกสุดท้ายแล้วเราก็รวบ ตรงนี้คุณสุทำเป็น โซ่6แล้วนะคะ โซ่6แล้วค่ะ นะคะ แรกก็จะทำโซ่5เนี่ยจะทำโซ่6แล้ว ตรงนี้จะทำโซ่6แล้ว ก็จะไปอย่างนี้นะคะ เอาถักไป แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปเจอกันที่ฝั่งโน้นแล้วคุณสุก็ จะสอนข้างเดียวนะคะอีกข้างหนึ่งก็จะไม่สอนเพราะว่า มันก็จะคล้ายกันเนาะ คุณสุก็จะอัดอีกคลิปหนึ่งก็จะพอแล้วค่ะ ก็ถักมาเรื่อยๆนะคะ แล้วเรามาเจอกันที่ตรงนี้นะคะ ที่เราขึ้นแยกแขนไว้เนาะ โอเคค่ะ